อาจารย์สุชลดานะครับ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับเรียนเชิญครับที่ด้านหน้าเสาธงครับร่วมกิจกรรมร่วมกันครับ โลหนึ่งสองสามสี่
ลำดับต่อไปนะครับ
พิธีเปลี่ยนเสาธงนะครับจากธง
ขออนุญาตนะครับคณะผู้บริหารนะครับคณะครูนะครับคณะนักเรียนแล้วก็นักเรียนนะครับโรงเรียนชุมแสงชนูทิศนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่สำคัญกิจกรรมหนึ่งนะครับ
เอ่อ ธง ไทยเป็นธงโรงเรียน
ซึ่งนะครับกับผมนะครับขอแนะนำตัวก่อนนะครับร้อยเอกณัฐพงษ์คงชัยนะครับครูศูนย์การฝึกและศึกษาวิทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นตัวแทนของกองทัพบกนะครับในการมานะครับกระทำพิธีนะครับมอบผืนธงชาติไทยนะครับผืนใหม่นะครับให้กับสถานศึกษานะครับ ให้กับเยาวชนนะครับก็คือตัวแทนนะครับก็คือประธานสภาเรียนนะครับในการเปลี่ยนผืนธงชาตินะครับให้กับสถานนะครับแล้วก็ชัก
เปลี่ยนใหม่นะครับขออภัย ไม่ใช่ธงลงโรงเรียนนะครับเปลี่ยนธงชาติเป็นธงใหม่
ธงนะครับขึ้นสู่ยอดเสา
ถ้าพูดผิดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวจะพูดใหม่อีกรอบแล้วกัน
นะครับหลังจากนั้นนะครับ หลังจากการทำพิธีเสร็จนะจะเป็นนะครับกระบวนการนะครับตามปกติของระเบียบธรรมของโรงเรียนก็คือการเคารพธงชาตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะในช่วงของเคารพธงชาติในต้องขอความร่วมมือพวกเราทุกคนนะครับร่วมนะครับแสดงความภาคภูมิใจนะครับในความเป็นเอกราชของชาติไทยของเรานะครับร่วมร้องเพลงชาตินะครับด้วยเสียงที่นะครับออกมาจากหัวใจเราจริงๆนะครับเดี๋ยวจะเริ่มกระบวนการนะครับเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับสั่งแถวไปในตัวเลยครับขออนุญาตครับหันบนแถวตรง
ฮะ ไม่มีเน็ตจะไลฟ์สดได้ไง
นะครับ ตามที่กองทัพบกนะครับได้นะครับให้ความสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนนะครับ เยาวชนในสถานศึกษาในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับรวมถึงวันนี้นะครับซึ่งนะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวาระสำคัญนะครับในการนะครับได้นำธงชาติไทยผืนใหม่นะครับ มามอบให้กับสถานศึกษานะครับโรงเรียนชุมแสงชนูทิศนะครับ โดยนะจะกระทำนะครับการมอบให้กับประธานสภานักเรียนนะครับของโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของเยาวชนนะครับคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งในวันสำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือวันพระราชทานธงชาติไทย ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีนะครับ ซึ่งจะอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะครับ ซึ่งวันพระราชทานธงชาติไทย เป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันห้ สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยมีสาระสำคัญคือการประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้มีการประกาศไว้ณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ สำนักนายกรัฐมนตรีและสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจึงเสนอให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย และในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีมติเห็นชอบ ให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีธงชาติไทย แต่ไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ รวมทั้งกำหนดให้มีการชักธงและประดับธงชาติไทยในวันดังกล่าวด้วย เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ
เห็น
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกและถือเป็นประเทศที่ ห้าสิบสี่ ของโลกที่มีวันธงชาติ โดยการกำหนดวันธงชาติของต่างประเทศล้วนอิงกับภูมิหลังทางประวัติศาสตร์และการสร้างชาติของแต่ละประเทศดังที่กล่าวมาแล้วด้วยนั้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงออกแบบธงไตรรงค์และได้ให้ความหมายของสีที่อยู่บนผืนธงไตรรงค์ดังนี้ สีแดงหมายถึงเลือดอันยอมพลีเพื่อดำรงรักษาชาติและศาสนา สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์แห่งศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงสีส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย แสดงถึงเอกลักษณ์และศักดิ์ศรีในความเป็นไทย มีความหมายถึงความเป็นเอกราชของสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ เพื่อจะได้ดำรงไว้ซึ่งความเป็นปึกแผ่นของประเทศไทยให้ยั่งยืนตลอดไป บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ในส่วนของกองทัพบกนะครับ โดยผมนะเป็นตัวแทนจากการทำนะการมอบผืนธงชาติผืนใหม่ ให้กับประธานสภานักเรียน ซึ่งเป็นตัวแทนของเยาวชนคนรุ่นใหม่ของศึกษาต่อไปครับ
มอบธงนะฮะ เปลี่ยนธงนะฮะ จากธงเรียนเหมือนธง ธงอะไรวะ ธงไทยเหมือนเดิม แต่แค่สีใหม่ เปลี่ยนเป็นธงชาตินั่นแหละนะครับ จากอันเก่าสู่อันใหม่
ฟังนะระดับแล้วไม่ส่ง เหมือนกันแหละ มีตัวสหกรณ์สหกรณ์ขายอะไร
ตอนนี้กำลังผูกธงกันอยู่นะ
ระหว่างนี้เป็นการนะครับผูกธงนะครับ กับเชือกธงนะครับก็อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ
ตอนนี้แดดออกแล้วนะ
เนี่ยตั้งแม่งเนี่ยกลางสนาม
กำลังช่วยกันผูกนะครับ ก็ ลุงพาลงมาช่วยนะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของโรงเรียนชุมแสงชนุทิศที่ เปลี่ยนธงนะครับ จากธงเก่าเป็นธงใหม่เท่านั้นเอง อะไรครับเนี่ย เราวิตามินซีครับ
อะไรเกมไม่ดี
เราวิตามินบี
วิตามินซี วิตามินดีมั้ง ดำด้วย
ลองไปเล่นดีกว่า ยังแหลกเลยโอ้ยหมดกระโดด
โอเค ตอนนี้หนูเหมือนว่าจะเข้าที่เข้าทาง
ไม่ถือ ไม่ถือนะ ตั้งแต่บางครั้งออก
โอเค ตอนนี้ก็ผูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เป็นจิ้งจกเหรอ ก่อน
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติเชื้อไทย เป็น
ตอนนี้ธงก็กำลังค่อยๆขึ้นนะครับ
หาไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้รักสมัคร คี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติพลี เทิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย